มื้อคืนนี้ผู้ใดเป็นคือกันบ่ค่ะ เป็นคือกันบ่ ประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆ เด้เนาะ เล่นเฟซบุ๊กอยู่ดีๆ จั่งใดจั่งดีดออกมาจากระบบ ถูกดีดออกมาจากระบบ เซสชั่นหมดอายุว่าซั่น กรุณาเข้าระบบอีกครั้งว่าซั่นเด้ ระบบว่า ก็เลยกรอกรหัส ก็ว่าเพราะว่าเป็นคนจำรหัสอิหยังได้หมดอยู่แล้วเนาะค่ะ ก็เลยกรอกรหัสเข้าไป เข้าไปในระบบเฟซบุ๊ก จั่งใดก็เข้าบ่ได้อยู่หมดคืน อีพ่ออีแม่ <laughs> ตกใจ ตกใจอยู่เด้ มื้อคืนเงินหน่อยๆ ก็ยังตกใจนะ ถ้าผู้เพิ่นเงินหลายๆ นี่สิว่าจั่งใด เงินในอันนั้น ในเหรียญหน่อยๆ หนึ่งก็ได้ ตกใจดิบัดนี้ เอ้าตาย คือเข้าบ่ได้จั่งซี้นะคะ กุมเข้าจั่งใดก็เข้าบ่ได้ ฮู้บ่ บาดสุดท้ายถึงขั้นจั่งใด ถึงขั้นลบแอปเฟซบุ๊กออกจากเครื่องเจ้าของพู้นเด้ คิดว่า เออ เผื่อมันอาจสิเป็นนำแอปนู่นนี่นั่น ลบแอปเฟซบุ๊กออกไปนะจ๊ะ ลบแอปออกแล้วล่ะ โหลดแอปมาใหม่เลย โหลดแอปเข้ามาใหม่ โหลดแอปมาใหม่เสร็จแล้ว ก็ไปเข้ารหัสอีกเนาะ บัดนี้สิเข้ารหัส ก็เข้าบ่ได้อีกคือเก่า บัดทีนี้ก็ขึ้นว่าเกิดอะหยังเนาะ เกิดข้อผิดพลาดว่าซั่น กรุณาเข้าระบบอีกครั้งอยู่หั่นล่ะ มันก็ขึ้นว่าเซสชั่นหมดอายุนั่นล่ะค่ะ ระบบเฟซบุ๊กมันก็ขึ้นบอกเฮาเนาะว่าเซสชั่นหมดอายุ มันก็ดีดเฮาออกจากระบบอัตโนมัติจั่งซี้นะค่ะ เข้าจั่งใดก็เข้าบ่ได้ จนได้โหลดแอปมาใหม่เนาะ ก็เข้าบ่ได้คือเก่า โอ้ย กระสับกระส่ายนอนอยู่มื้อคืนนี่ บัดทีนี้ประมาณ 5 ทุ่มบ่ ก็เลยมีน้องคนหนึ่งในไลน์กลุ่มส่งเข้ามาว่า มีใครเป็นเหมือนกันไหมคะ ว่าซั่น โอ้ย ดีใจ เริ่มรู้สึกดีใจขึ้นมาว่า โอ้ย มันต้องเป็นที่ระบบแน่ๆ เลย มีอันแบบว่า เขาเอิ้นหยัง มีแนวร่วมแล้วจั่งซี้น่ะ ก็เลยไปเข้าถามหมู่ในไลน์กลุ่มอื่น เขาแบบ หมู่ส่วนใหญ่ที่บ่ได้เปิดโหมดมืออาชีพจั่งซี้นะคะ ก็เป็นคือกัน เป็นคือกันหลายคนคักจั่งซี้นะ บางคนก็บอกว่าปกติดีว่าซั่นเด้ บางคนก็บอกว่าเป็น แต่ว่าคนที่บอกว่าเป็นนี่ก็หลายคัก ก็เลยรู้สึกใจชื้นขึ้นมาว่า โอ้ มันต้องเป็นที่ระบบแน่ๆ เป็นที่ระบบแน่ๆ จั่งซี้นะคะ ก็เลยไปตัดต่อคลิปถ่าเนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ถ่าสักพักกลับมาก็เลยเข้าได้ ก็เลยไคแน่จั่งซี้นะคะ บัดนี้อันที่เฮาเว้ากันว่าเซสชั่นหมดอายุ เซสชั่นหมดอายุนั่นเนาะค่ะ เซสชั่นหมดอายุคือยังไง เซสชั่น SESSION เนาะ เซสชั่นหมดอายุนี่ก็คือ ส่วนใหญ่มันก็สิพบในเฟซบุ๊กกับเมสเซนเจอร์นั่นล่ะเนาะ เจ้าของบริษัทเดียวกัน ก็คือส่วนใหญ่นี่ที่มันสิเกิดขึ้นก็คือว่าในกรณีที่ว่าการเซสชั่นหมดอายุก็คือมันสิล็อกเอาท์เฮาโดยอัตโนมัติจั่งซี้นะคะ ก็คือดีดเฮาออกจากระบบโดยอัตโนมัติ เพื่อให้เราล็อกอินโดยกรอกรหัสผ่านเข้าไปใหม่จั่งซี้นะคะ ส่วนใหญ่มันก็สิเกิดจากกรณีบางเทื่อเกิดจากกรณีที่เฮาล็อกอินโดนๆ โดนๆ จั่งซี้นะคะ หรือว่ามีการเข้าไปล็อกอินในบางเครื่อง ในเครื่องอื่นจั่งซี้นะคะ เฮ็ดให้ระบบมันตรวจจับได้ถึงความผิดปกติจั่งซี้นะคะ หรือว่าเกิดจากการที่บางเทื่อเฮาไปเฮ็ดอิหยังที่ผิดปกติ ผิดสังเกตจากเดิมที่เฮาเคยเฮ็ดในเฟซบุ๊กจั่งซี้นะคะ คล้ายๆ กับว่ามันก็สิเป็นการรักษาบัญชีให้เฮาอีกรูปแบบหนึ่งจั่งซี้นะคะ